สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว SiamTab ทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับเราสองคนในรายการ Siam Tab Review ครับเป็นไงครับวันนี้
SiamTab รีวิวครับ ก็ วันนี้ก็จะมาพร้อมกับ EP พิเศษอีกแล้ว
พิเศษตรงไหนครับผม
<laughs> วันนี้เราเป็นการรีวิวเครื่องที่แบบเราได้มาช้ามาก
ช้าขนาดไหน
ช้าแบบมันเปิดตัวเมื่อ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ประมาณ 6 เดือนนะครับ
เนี่ยฮะ Acer Liquid C1 เลยครับตัวนี้
เป็นไงแล้วตัวนี้ทำไมเราถึงจะมารีวิวกันในตอนนี้ที่มันช้าขนาดถึง 6 เดือน
ก็เมื่อ 6 เดือนที่แล้วเขาเปิดราคามาที่ 9,990 บาท
ครับ แล้วตอนนี้นะครับ
เหลือ 5,990 บาทแล้ว
ก็คือเจ้าตัวนี้จริงๆแล้วเป็นอยู่ในระดับกลางเลยนะแต่พอลดมาเหลือ
ใช่ครับ สมาร์ทโฟนระดับกลาง
5,990 บาท ก็ถือว่าเป็นอยู่ในราคาระดับล่าง
ใช่ครับ
เลยถือว่าน่าสนใจเราสองคนก็เลยจะมารีวิว
ครับ
แล้วยังมีทีเด็ดอะไรครับ
ทีเด็ดก็คือนี่ฮะ ชิป Intel Inside ที่เขาบอกอยู่นี่ฮะ
ไหนอ่ะ
ชิปตัวแรงประหยัดพลังงาน
ตัวแรง ประหยัดมากไหม
ก็โอ้ย มากมากฮะมาก
ผมว่าไปดูด้านในดีกว่าว่ามันจะประหยัด แล้วมันจะมีอะไรดีชิป Intel กับ Acer Liquid C1 ตัวนี้
ครับผม
ครับ ก็มาดูที่รายละเอียดรอบๆตัวเครื่องของเจ้า Acer Liquid C1 ตัวนี้กันเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกขนาดหน้าจอ 4.3 นิ้ว
จอ IPS
นี่ครับ เดี๋ยวตรงนั้นเราไปพูดกันอีกทีหนึ่งทีหลัง นี่ครับรอบๆตัวเครื่องครับ เริ่มจากทางด้านฝั่งซ้ายนี่นะครับ ก็จะเป็นช่องเสียบ Micro USB นะครับสำหรับชาร์จแล้วก็ถ่ายโอน Data นะครับ ข้อมูลต่างๆ ถัดมาที่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นวัสดุจะเป็นพลาสติกแต่ชุบสีให้เหมือนของ
โครเมียม
ใช่ตรงนี้ที่เป็นรูๆมันไว้สำหรับแกะฝาหลังนะครับ ถัดมาอีกฝั่งนึงนะครับ ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ Volume Rocker นั่นเอง ที่ด้านบนก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตร ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ เปิดปิดเครื่อง เมื่อกี้ด้านหน้าเรายังไม่หมดนะครับ ด้านหน้าตรงส่วนข้างบนเนี่ยครับ จะมีโลโก้ Acer ตรงนี้จะเป็นลำโพงสนทนา กล้องหน้านะครับ ความละเอียดระดับ VGA
ครับ
ครับผม นี่ก็ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม Capacitive มีปุ่ม Back ปุ่ม Home แล้วก็ปุ่มเมนูนะครับ มาที่ด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ดูวัสดุจะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นผิวแบบขรุขระด้วย ก็ดีคือช่วยแล้วจับแล้วมันจะช่วยให้มันไม่ลื่น
ครับ
นะครับผม แล้วก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือง่ายด้วย กล้องหลังตรงนี้นะครับ มาพร้อมความละเอียด 8 ล้านพิกเซล พร้อม LED flash นะครับ ด้านล่างนี่โลโก้ Intel Inside นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงอยู่มุมตรงนี้ เดี๋ยวเราเปิดหน้าจอให้ดูนิดนึงครับ นี่
ผมว่าคุณลืมแกะฝาหลังเครื่องนะ
ไม่เป็นไรยังทันอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะฝาหลังให้ดูนะครับ ตรงนี้ที่บอกว่าแล้วพวกช่องใส่ซิมมันอยู่ไหน เวลาแกะก็งัดนะครับ แล้วก็ค่อยๆเลาะไป
ใจเย็นๆไปอย่างประณีต เดี๋ยวของมันจะเสียหาย
นี่แกะมาเรียบร้อย นี่แบตเตอรี่นะครับ ขนาดค่อนข้างใหญ่
ปิดนิดนึง ปิดยี่ห้อไว้นิดนึง
แบตจะให้มาที่ 2,000 มิลลิแอมป์นะครับ ความจุ
ซิมเป็นซิมขนาดใหญ่นะ
แล้วก็ นี้เป็น micro SD card นะ รองรับได้สูงสุด 32 กิก ตรงนี้เป็นช่องใส่ซิมนะครับ
ครับ ขนาดใหญ่ใช่ไหมผมมองไม่ผิด
ใช่ซิมขนาดปกติ โอเคครับ เวลาใส่เข้าไปนะครับ ก็
แก๊ปก๊อบแก๊ป ตามภาษาเครื่องแบบนี้
เรียบร้อยครับ ต่อมาก็จะมาพูดถึงในเรื่องของสเปค
ครับ
โดยเจ้าตัวนี้เริ่มจากหน้าจอก่อนเลยนะครับ มาพร้อมจอขนาด 4.3 นิ้วเป็นจอแบบ
ครับ IPS ความละเอียด QHD
ที่
960 x 540 พิกเซล
โอ้โหจริงๆก็คือจะให้ภาพที่คมชัดสวยงามสมจริง
ครับ สีสันก็ตามสไตล์ IPS
ตามสไตล์ LCD
IPS
ก็คือจอ LCD
ก็เหมือนกันแหละ
ไหวปะเนี่ยคุณ แล้วต่อมาเรื่อง CPU อะครับ ที่บอกว่า Intel นี่ Intel อะไร
เป็น Intel Z2420 เป็น Intel Atom นะครับ
ครับผม
codename ว่า Lexington
ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น CPU แบบ Single Core ที่มีความเร็ว 1.2 GHz เลยนะครับ
ครับแต่ตัวนี้มันจะมีเทคโนโลยี Hyper Thread เข้ามาช่วยครับ
แล้วมันช่วยอะไรบ้างครับ
คือมันจะช่วยในการ เพิ่มจำนวน core จากเดิมที่เป็น Single Core ให้กลายเป็น Dual Core ได้แต่
ก็คือมันจะเร็วขึ้น
ใช่แต่รายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน
ครับผม แล้วตัวนี้ก็ให้แรมมาถึง1 กิกะไบต์ก็ถือว่าอยู่ในระดับโอเค
1 กิก แต่ให้หน่วยความจำตัวเครื่องมาน้อยไปนิดนึง4 กิก
เท่าไหร่ครับ 4 กิกแต่ว่า
แต่ว่าเพิ่ม micro SD card ได้
อ๋อ
สูงสุดที่32กิก
ศึกษามาดีนะครับ
แน่นอน
แล้วก็เรื่องแบต ตัวนี้ก็ให้มาที่ 2,000 มิลลิแอมป์ก็ถือว่าโอเคอยู่
ครับ ใช่
แล้วมีเรื่องอะไรอีก ทั่วไปฟังก์ชันการใช้งานข้างในก็จะมี GPS มาให้
ครับ
ครับ แล้วก็ เรื่องของกล้องความละเอียด 8 ล้านพิกเซล
8 พิกเซล
แล้วก็มีแฟลช
พร้อมแฟลช
กล้องหน้าก็ VGA
VGA ดีไม่มี
ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลงลึกถึง Lexington นิดนึงครับเรื่อง CPU ที่ว่า
ครับ
เห็นคุณเกริ่นนักกันหนาว่าตัวนี้มันแรงแล้วมันมีอะไรดีบ้าง
ข้อดีอย่างแรกของตัวนี้ก็คือมันจะประหยัดพลังงาน
ประหยัดยังไง
ใช้งานทั่วไปสมมติออกจากบ้าน 10 โมงกลับบ้าน 4 ทุ่มก็ยังไม่ต้องชาร์จระหว่างวัน
จริงเหรอเล่นอึดขนาดนั้นเลย คุณใช้อะไรบ้าง
นั่นคือ ก็คือใช้งานปกติทั่วไปนะไม่ใช่หยิบขึ้นมาแบบเล่นเกมตลอดหรือแชทตลอดวันนี่ไม่ใช่นะ
อ๋อ
คือใช้งานปกติได้
ถ้าได้ขนาดนั้นผมว่ามันก็เวอร์ไป
อะไรก็เอาไม่อยู่
ครับผม
โอเคอย่างที่2ก็คือตัว Hyper Threading มันเป็นเทคโนโลยีที่ทาง Intel เขาสร้างขึ้นมาครับ
ครับ ครับ
คือเจ้า อะตอมตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบ Single Core ก็จริง
ใช่
แต่เทคโนโลยีเนี้ยมันจะมาเพิ่ม ทำให้มันกลายเป็น Dual Core ได้โดยการสร้าง core จำลองขึ้นมา ทำให้ระบบปฏิบัติการมองเห็นเป็น2 core
อ๋อแต่จริงๆแล้วก็มีตัวเดียวแต่ว่าเรื่องประสิทธิภาพ
core เดียว ก็อาจจะเร็วกว่า2 core แท้ๆบางตัวด้วยซ้ำ
ก็คือไม่แพ้ Dual Core แท้เลย
ไม่แพ้เลย
ซึ่งเจ้า Hyper Threading เนี่ยรู้สึกว่ามันจะทำงานให้เองโดยอัตโนมัติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราต้องการ ใช้ทรัพยากรสูงๆ
ครับผม
อย่างเวลาจะเล่นเกมกราฟิกแรงๆหรือจะดูหนังตั้งแต่ระดับ
ครับ
HD ขึ้นไปอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะทำการจำลอง core ของมันขึ้นมาเอง โดยที่เราไม่ต้องไปสั่งการอะไรมันเลย
อย่างที่เราบอกไว้เบื้องต้น
อืม ใช่ครับ
อันนั้นเป็นประสิทธิภาพแต่ถ้าใช้งานเบาๆอะไรอย่างเงี้ยก็
มันก็ไม่จำเป็นต้องทำงานตรงนี้ขึ้นมา ก็จะทำงานปกติเรื่อยไปของมันแบบประหยัดพลังงาน
ก็มาดูในเรื่องของการใช้งานกันบ้างนะครับ
ครับ
โดยเจ้าตัวเนี้ยมาพร้อมกับ Android 4.0.4 หรือยังเป็น
Android
Ice Cream Sandwich อยู่ ก็ตอนนี้เขาก็ไป 4.2 กันหมดแล้ว ไป Jelly Bean ก็ถือว่าค่อนข้างเก่า
เก่าฮะ
แต่การใช้งานทั่วไปถือว่าทำได้รวดเร็วนะครับ
ครับ
หน้า UI ของเขาก็จะคล้ายๆกับของ Pure
Google
เพียว Google เลย
เป็น Vanilla
ก็คือจะไม่มีลูกเล่นอะไรมากมายนะครับ
ใช่ครับ
นี่ เดี๋ยวลองดู
ก็จะดูเร็ว
เนี่ยครับหน้า App Drawer ก็ ลื่นดีนะฮะ โอเค แล้วก็มาพูดถึงถ้าพูดถึงเรื่องการใช้งานแล้ว เรื่องหน้าจอ 4.3 นิ้วเนี่ยผมว่า แล้วก็การดีไซน์ของเขาจับถนัดมือ
แต่ขนาดมือ
เนี่ยครับไอ้ฝาหลังที่เห็นว่าเป็นขรุขระขรุขระดูไม่ค่อยสวยเนี่ยนะครับ แต่เวลาใช้งานจริงมัน
มันจะไม่ลื่นครับมันจะเกาะมือ
ใช่มันช่วย save มือได้มาก
ครับ
แล้วก็ขนาดนี้ก็ใช้งานมือเดียวได้อย่างที่ผมบอก ปัดได้ทั่วจอเลยสำหรับคนนิ้ว ไม่สั้นเกินไปนะครับ
แต่ก็ยังออยู่
<laughs> โอเค ต่อมาก็เดี๋ยวจะลองไปดูในเรื่องของเว็บเบราว์เซอร์
ครับ
เนี่ยครับ ก็จะมีทั้ง Chrome แล้วก็ทั้งเบราว์เซอร์หลักติดมาให้นะครับ
ติดมาให้
นี่เดี๋ยวเราเข้าเบราว์เซอร์หลัก นี้ก็จริงๆมันก็ขึ้นอยู่ที่ความเร็วอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าเว็บของเราดู siamtab เว็บ อันนี้ก็ดูคีย์บอร์ดที่ของทาง Acer นะครับ ก็จะสไตล์แปลกๆไป siamtab.com นี่ครับ ก็โอเค ขึ้นมาหมดแล้ว นะครับ โหลดเสร็จแล้วเราก็ลอง scroll เมาส์ดูนะครับ ก็ถือว่ารวดเร็วดีนะ
ครับ
เดี๋ยวลองซูมเข้าซูมออกดูนะครับ ก็จะมีอาการโหลดนิดหน่อยนะครับ ในตอนซูมเข้าปุ๊บแล้วซูมออกมา การ rotate หน้าจอนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ1 2 ประมาณ 2 วิได้นะ โอเคครับ ต่อมาก็จะมาลองทดสอบ หน้าจอของมันอย่างที่บอกคือจอแบบ IPS ของเราจะคมชัดแค่ไหนนะครับ แล้วก็ทดสอบเสียงด้วยโดยการ เปิดไฟล์วิดีโอนะครับ นี้อยู่ในไหนเอ่ย
อันที่สามฮะ
นิ้ว มีทีเด็ดอยู่ในนี้ด้วยครับ ไหนดี Video Player แล้วกัน เดี๋ยวลองเปิดเสียงดูนะครับ ลำโพงนะครับ ออกทางด้านนี้นะฮะ หน้าจอถือว่าคมชัดในระดับหนึ่งเลยนะ
จอสวย
ใช้ได้เลย
คุณภาพเสียงอยู่กลางๆ
เดี๋ยวลองสกอร์ดูนะครับว่ามันจะรวดเร็วแค่ไหน
เอาคุณไปพอทำไม
ไปกดโดนพอ นะครับ ก็ถือว่าการ forward rewind อะไรอย่างนี้ได้
ทำได้เร็วเหมือนกันนะค่อนข้างโอเคเลยล่ะ
ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผม ทดสอบต่อด้วยการเล่นเกมดีกว่า เอาอะไรดี เกมอะไรดี มินเนี่ยนรัดไหม
ได้ กำลังดังนะ
ผมว่าเลิกคิดไปแล้วครับ ไอตัวเหลืองๆนี่
อ๋อใช่ Monster Inc. มาแทนแล้วไอ้ Monster University
<laughs> นี่ ลองดูนะครับว่ามันจะเล่นได้ไหลลื่นไหม
สเปคประมาณนี้ จะโหลดช้านิดนึงตอนเข้าเกม
อันนี้คุณลองยังครับ ตอนเล่นมันลื่นไหมฮะ
ลองแล้วครับ มันจะมีกระตุกแค่ตอนเริ่มนิดนึงแต่พอมันเริ่มไปแล้วเนี่ยมันจะลื่นเลยครับ เอา
ผมไปกดโดนอะไรครับเนี่ย
แบ็คครับ มันหลอกขายของคุณครับ
ผมกดเพย์นะ
ครับ
ลุย นี่มัน Subway Surfer ป่ะครับเนี่ย
ใช่ มันจะคล้ายๆกันเลย
ทำไมมีรถไฟด้วยครับ
ไปได้อย่างลื่นๆแล้ว
เห็นไหมก็เล่นได้นะ โอ้ ตายซะแล้ว โอเคครับ ลองอีกสักเกมไหม
ครับ
ก็เดี๋ยวลองเป็น Dark Avenger นะครับ
มันโหดไปไหมคุณ
ก็ต้องลองดูครับ ว่ามันจะเล่นได้ไหม
คอร์สคอบางตัวยังกระตุกเลยนะคุณ
โอ้มืดไปแล้วครับ
แน่นอนโหลดช้าแน่นอนสเปคแค่นี้คุณจะเอาอะไรกับมัน
นี่มันยังโหลดอยู่นี่ไงมันไม่ได้ค้าง
ใช่ มันไม่ค้างไงแต่มันก็ต้องช้าแน่นอน
เกมนี้ถือว่ากราฟิกใช้ได้เลยนะ Dark Avenger
สวยครับ
ต้องเล่นกับพวกสเปคแรงๆมันถึงจะลื่นปื๊ดเลยเพราะว่าลองกับ quad-core บางตัวอย่างที่บอกมันก็ยังกระตุกอยู่
ครับ
ตัวนี้จะทำได้ดีแค่ไหนลองมาดูกันครับ
ไอ้ที่ว่าเปิดนี่คือต้องรุ่นไหน
ก็ตัวเกือบท็อปอะ
400 800นู่นไปเลยป่ะ
<laughs>
เรามาดู dual core ตัวนี้กัน
โหลดใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับเนี่ย
ที่สำคัญคือเราไม่ตัด
ใช่เราจะไม่ตัดออกครับเราจะโชว์ตั้งแต่ตอนโหลดแล้วก็ตอนเล่นเลย
ให้ดูเลย ไม่รู้ว่าจริงใจหรือขี้เกียจ
นานไปป่ะครับ
อีกนิดนึงนะ
ให้โอกาสคุณอีกนิดนึงนะครับ ผมว่ามันค้างไว้ป่ะครับ
ไม่ค้างเชื่อผมดิมันไม่ค้าง
ไม่ค้างก็ไม่ค้างผมจะรออีกนิดนึง มาแล้วเสียงนะครับ
เห็นไหม เสียงมาก่อน
ผมรำคาญพวกแอดพวกนี้จริงๆเลย โอเค
พอเขาขายคุณก็ไม่ซื้อ
มา single player
นั่นไงเริ่มเห็นเลย
การงอแงนะครับ ผมจะลดเล่นแล้ว ล็อกข้อมือแล้ว
จอยไหมครับไอไปกะไหมครับ
มาแล้วเดี๋ยวลองดูนะครับ
ตอนวิ่งก็ดูลื่นนะ
ออกตัวได้ออก
เอาละเริ่มมี monster เริ่มออกอาการ
อ๋อ ถ้ากระตุกแบบนี้ก็คือโหดไปนะครับต้องรอให้มันเข้าที่สักพักหนึ่งเหมือนรอให้ hyper-threading ทำงาน
ใช่ใช่
โอ้โหผมว่าถ้าอย่างนี้เล่นไม่ไหวนะครับเนี่ย
เฮ้ยได้อยู่นะคุณ
มันเริ่มโอเคขึ้นแล้วนะครับ
นะมันคล็อกขึ้นนะ
เหมือนคล็อก hyper-threading ให้มันใช้ได้แล้ว ก็เหมือนเครื่องร้อนช้าอะไรประมาณนั้นผมว่า
ฮะใช่มันร้อนช้าแต่ตอนนี้จะสังเกตได้ว่ามันลื่นกว่าเดิมเยอะเลยนะ
เล่นกว่าตอนแรกครับเหมือนตอนแรกมันแบบโหลด
นะ
ก็ถือว่าเล่นได้นะครับ
ก็ พอๆกับ quad core บางตัวเอางี้ดีกว่า
มา
นะ
เอาประมาณนี้ดีกว่าเนาะ
ฮะติดลมไหมฮะ
ไม่ติดครับติดแขนจะเมื่อยครับ
โอเค
โอเคครับ ต่อมาก็จะมาดูเรื่องกล้องนะครับผม อย่างที่บอกคือกล้องตัวเนี้ยมาพร้อมกล้องหลังความละเอียด8ล้านพิกเซลพร้อม
ครับ
LED flash กล้องหน้าก็เป็นความละเอียด
ใช่ฮะ
VGA นะครับอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวลองเข้าดู interface กล้องดีกว่า นี่ interface กล้องก็เป็นอาจจะไม่คุ้นเคยแต่มันจะเป็นของทาง Acer เขาเองนะครับ ก็จะมีให้ปรับตั้งค่าต่างๆ ได้ทางด้านนี้ เนี่ยครับ อันนี้ซูม
ซูม in zoom out
ใช่ อันนี้ก็ปรับตั้งค่านะครับ ก็มีตั้งแต่เนี่ยเลือกโหมดจะเป็น burst shot หรือ single shot เปิดปิดแฟลชอะไรครับ ตั้งค่า อันนี้ white balance อันนี้ก็เลือก color effect นะครับ มีให้เลือกตั้งแต่พวก mono sepia อะไรก็ว่าไป
ฮะ
นี่ก็มี camera setting ปรับความละเอียดได้นะครับ
ความละเอียด
ว่าให้เป็นภาพถ่ายของความละเอียด 8 ล้านหรือ 5 ล้านหรืออะไรก็แล้วแต่
เลือกที่เก็บ
ขนาดมันจะได้เล็กลงอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม
สำหรับการถ่ายภาพนะครับ ก็ นี่กดตรงนี้ได้เลย นี่ครับถ่าย
โฟกัส
แล้วก็ถ่ายแชะ ก็ถือว่า ปกตินะ อาจจะมีจังหวะถ่ายนิดหน่อย ซึ่งไงเดี๋ยวลองไปดูภาพที่เราถ่ายมาไว้กันอีก ก็มาถึงในช่วงของสรุปนะครับ
ครับ
สำหรับผมเจ้า Acer Liquid C1 เนี่ยผมว่าโอเคนะ หลังจากปรับราคาลงมาแล้วนะ
ครับ
มันดูเหมาะสมกันมากขึ้น
ครับ
จากสเปคระดับกลางแต่ได้ในราคาล่างบนหน่อย ก็คือไม่ถูกเกินไป
ล่างบน ล่างบนอธิบายหน่อย
ล่างบนก็คือถ้าล่างๆมันอาจจะต่ำมา 4,000 ไง ตัวนี้มันอยู่ 6,000 5,900 เนี่ย
อ่า อืม
ก็ถือว่าอยู่ล่างบน
นึกว่ากดทอนท่า
แต่สเปคมันโอเคนะสเปคผมว่าเทียบกับพวกตัวเกือบหมื่นได้เลย
ครับ ครับ
หน้าจอแบบ IPS อย่างเงี้ย คมชัดใช้ได้เลยกล้องก็ให้มา
QHD อืม
8 ล้าน
อืม
แถมข้างในยังมาพร้อมกับชิป Intel ชิป Intel อย่างที่บอกคือข้อดีมันคือเรื่องพวกประหยัดพลังงาน
ครับ ประหยัดพลังงานอือฮึ
ถือว่าตรงนี้ทำได้ดีเลยล่ะ แล้วคุณล่ะครับ
ครับ ผมพูดตรงๆเลยนะ
คิดดีๆนะครับ
ไอ้ผมคิดดีแล้ว
โอเค ถ้าคิดดีแล้วก็ทำไปครับ
ตอนนั้นน่ะมัน10,000ทอน10 บาทผม
ครับ
ไม่ซื้อผมคิดว่ามันแพงไป
เพราะว่าไม่มีตังค์
เฮ้ย นั่นส่วนหนึ่ง
โอเค
แต่คือผมคิดว่ามันแพงไปไง10,000ทอน10 บาทเนี่ยแต่ทุกวันเนี้ยไม่ใช่ทุกวันนี้ตอนนี้สิมันลงมาเหลือที่5,900
น่าซื้อขึ้น
ใช่มันดูคุ้มราคา คือไม่ต้องซื้อใช้เองก็ได้ ถ้าซื้อใช้เองเป็นเครื่องสำรอง หรือเนี่ยใกล้วันแม่ซื้อให้แม่เป็นของขวัญไปโคตรหล่อเลย
แล้วพ่อ
ถ้าพ่อก็รอวันพ่อแล้วกัน
โอเคผมว่าเราจบสรุปไว้แต่เพียงเท่านี้อ่ะ
ครับ
ก็สำหรับคราวหน้าครับ เราสองคนจะมีรีวิวพิเศษพิเศษแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกก็ติดตามได้ที่
<laughs> ใช่
siamtab รีวิวครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Cut me down, but it's you who have further to fall. Ghost town, haunted love. Raise your voice. Sticks and stones may break my bones.